สาระความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง วันนี้นะครับกกต.หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันนี้เรามาเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมกันนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของข้อห้ามที่เขาห้ามกระทำนะครับ ก็คือการห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยขายจำหน่ายจ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งนะครับ ห้ามเลยนะครับ ทั้งขายทั้งขายจำหน่ายหรือจ่ายแจกก็ตาม หรือแม้กระทั่งการจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดเลยนะครับ เขาห้ามตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็คือห้ามตั้งแต่ในระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งหนึ่งวันนะครับ สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งหนึ่งวัน ไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเลือกตั้งนั่นเองนะครับ นี่คือข้อห้ามนะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดขายจำหน่ายจ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งนะครับ